สวัสดีครับ จะเป็นวิถีชีวิตของชุมชนชาวเพชรบุรี อันนี้ก็เป็นวิธีการ ทำน้ำตาลสดนะครับ การทำน้ำตาลสดเขาก็จะเอาน้ำตาลสดๆจากต้นนี่แหละมาเคี่ยวมาอะไรซะก่อน ไม่ถึงขนาดว่าเป็นน้ำตาลโตนดที่ว่าเป็นน้ำตาลปึกอะนะ เขาแค่เคี่ยวพออุ่นๆ แล้วก็ใส่ใส่ขวดจำหน่าย เป็นน้ำตาลสดนะครับ น้ำตาลสดแท้จากสวนตาลคุณลุงถนอม บ้านลาดเพชรบุรีครับ อยู่ข้างวัดถ้ำรงนี่แหละ เห็นไหม สดแท้ๆเลย เห็นไหมผึ้งมาตอมกันเต็มเลยครับเพื่อนๆ นี่ความหวานของน้ำตาลเขา นี่ครับ นี่ครับเต็มหม้อเลยครับ โอ้โห ผึ้งเดี๋ยวเขาก็ต้องช้อนฟองออก เอาไปกรอง เอาไปอะไรใส่ขวด เราจะให้ดูผึ้ง นี่ครับ เขาก็จะไปกินน้ำหวานจากตรงนี้แหละ แถวนี้ก็จะมีรังผึ้งจากธรรมชาติด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม มาชมกัน สวัสดีครับผม นี่ครับ น้ำตาลสดสดจากต้นนะครับ มากันนะครับผม เขาก็จะใช้ไฟปกติไฟแรงอยู่นะ แรงอยู่ ก็ใส่ไฟไปเรื่อยๆ จากทางตาลมั่ง จากไม้ที่มีจากธรรมชาตินี่แหละครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งผลิต เราก็จะให้มาดูที่กรอกขวดเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็คืออันกรอกขวดเสร็จแล้วไว้จำหน่ายนี่ครับ นี่ครับ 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 ที่จากการเคี่ยวนะนะ การอุ่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมะนาว มะนาวแป้น เพชรบุรีเรานะครับ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายอยู่นะครับ นี่ครับ น้ำตาลสด น้ำตาลโตนด ของฝากจากเพชรบุรีนะครับ ของเราก็จะมีชมพู่เด่นๆอยู่นะครับ มีทั้งชมพู่เพชรสายลุง ชมพู่ทูลเกล้า ชมพู่ทับอา อะไร เดี๋ยวผมก็ลืมเลยเนี่ย เห็นไหม ทับทิมจันทร์ <laughs> พูดอยู่เมื่อกี้ก็ลืม นี่แก่แล้วก็จะประมาณนี้แหละ ฝรั่งฝรั่ง เอา เอาว่ากันไป ส้มโอ นี่ครับผม <laughs> โอเค นี่ครับ นี่สวนตาลคุณลุง เป็นตาลที่ปลูกนะ คุณลุงท่านปลูกไว้นะครับ แล้วลูก ลูกก็สืบสานต่อตอนนี้ นะครับ ลูกก็สืบสานต่อ แล้วก็ทำเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ของชุมชนบ้านลาดเพชรบุรี นะครับผม สวัสดีมีความสุขกันทุกคนนะครับ เพื่อนๆครับผม ที่นี่สวนตาลลุงถนอมเพชรบุรีครับ นี่ครับ สวยๆกันไปเลยครับเพื่อนๆ ไปกันต่อเลยครับ นี่ครับผม บรรยากาศสวยงามมาก นะครับ เพื่อนๆครับผม สวัสดีครับผม เราก็ตรงนี้ก่อนนะครับ มันก็จะมี ที่นั่งมี เปลยวนนะ ทำไมถึงเรียกเปลยวนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นเขาเรียกมาก็เรียกตาม นะครับ สวัสดีมีความสุขกันทุกคนนะครับ เพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ